ย่อตัวลงหน่อยแต่ถ้าคนนั่งพื้นก็ชันเข่าขึ้นก็ได้อ่ะ ยกขึ้นครับตรงๆหนึ่ง อ่าปล่อยให้เขาหันหน้าไปทางซ้ายสอง อ่าปล่อย หันขวา สาม อ่าตรง หนึ่ง ซ้ายสอง ขวา สาม อ่าอีกรอบหนึ่งตรง หนึ่ง ซ้ายสอง ขวา สาม อ่าเสร็จแล้ว ให้วางลงอ่า เสร็จแล้วเข้ามุมขวาครับ อ่า ลืมไปลืมไปเช็คกำลังแขนก่อน เกือบลืมนะเกือบลืม นี้เราเราเราต้องหาคนไข้นะครับเช็คกำลังแขนดูว่าเขามีกำลังขึ้นไหมเนาะ ก่อนทำและหลังทำเราจะเช็คอาการนะครับ แบบคนมาคนแรกมาทำกับเราอย่างนี้เนาะ มีกำลังขึ้นไหมอ่า แล้วเข้ามุมครับเราจะจับกระดูกช่วงคอเนาะ อ่า ให้ ทีนี้ มือขวาครับจับตรงฐานกะโหลก มือซ้ายจับปลายคางหน้าแขนซ้ายให้รองใบหน้าของคนไข้ไว้ครับ อ่า เสร็จแล้ว ให้เชิดปลายคางขึ้นสี่สิบห้าองศาเนาะ อ่าเชิดขึ้นสี่สิบห้าองศา อ่าไปช้าๆเนาะท่านี้เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงดูให้เนาะใครที่ทำไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยนะ อ่า ทำท่าเป็นประมาณนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วครับเช็คเช็คดูว่าคนไข้เก่งไหม ถ้าไม่เก่งก็ดัดไปเฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศาเนาะ อ่า ดัดปลายคางให้โน้มลงนะ เป็นเฉียงเฉียงไปสี่สิบห้าองศานะ ไม่ได้ให้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยครับ อ่าทำข้างเดียวก่อนนะเดี๋ยวเราจะเช็คกำลังนะอย่าเพิ่งทำสองข้างนะ อ่าข้างที่ทำกับข้างที่ไม่ได้ทำเราเช็คกำลังอีกรอบนึงเนาะ อ่าเช็คกำลังดูปึ๊บอ่า ข้างที่ทำไป โอ้โห กำลังเยอะเลย ต่างกันไหมลองลองเช็คอาการดู อ่าเสร็จแล้วครับ ทำอีกข้างหนึ่ง ทีนี้มือมือซ้ายครับลอง ตรงฐานกะโหลกเนาะ อ่ามือขวาครับจับปลายคาง หน้าแขนขวาลองใบหน้าของคนไข้ครับ อ่ายืดไป เขาเก่งไหม เก่งไหมอ่า ถ้าไม่เก่งก็ดัดไป อ่า อ่า ได้ไหมเอ่ยได้ไหมถ้าไม่ได้ให้หาพี่เลี้ยงเลยนะยกมือหาพี่เลี้ยงเลย เสร็จแล้วเช็คกำลัง อึ๊บอ่า อึ๊บอ่า อ่าเสร็จแล้วมาด้านขวา มาอยู่ด้านขวามือเนาะ ท่านี้มีคนเรียกหาพี่เลี้ยงแน่นอน ท่านี้ ให้คนไข้ครับกอดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ ให้ปลายศอกชนกันนะครับปลายศอกเท่าๆกันเนาะ อ่า ให้กอดแบบนี้เลย เสร็จแล้วครับมือซ้ายพลิกตัวคนไข้ขึ้นมา เอามือเป็นกดไลค์อย่างนี้นะ กดไลค์อย่างนี้นะหากระดูกสันหลังครับ หากระดูกสันหลังเนาะแล้วให้วาง เอ๊ะกระดูกไปไหนนะ ให้มือเราครับ มันจะอยู่ตรงร่องกระดูกตรงนี้พอดีตรงเล็บเราอ่ะจะอยู่ตรงร่องกระดูกตรงนี้พอดีเนาะ นี่นะ ถ้าเป็นใหม่ๆก็จะเจ็บมือหน่อยนึงเนาะ อ่าพลิกตัวมาปุ๊บ มือหากระดูกสันหลังปุ๊บงอเข้ามา ตัวคนไข้ไป ศอกอยู่ตรงใต้รักแร้เนาะ ศอกอยู่ใต้รักแร้นะครับ อ่า แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป อึ๊บ อ่าพลิกมา ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป อึ๊บ อ่าพลิกพลิกไป สักสามสี่กำมือนะครับแล้วแต่ช่วงตัวเนาะ คนตัวสั้นก็จะประมาณสักสามกำมือคนตัวยาวก็ประมาณสี่กำมือ พลิกตัวให้นอนหงายเลยครับใครไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลย ทางนี้ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมสลับฝั่งแล้วกันจะได้เห็นเนาะ ความจริงมันทำแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับทำแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่อันนี้พี่เขาไม่เห็นเนาะ ร่องกระดูกอยู่ตรงนี้ครับ อ่ากระดูกสันหลังเราจะอยู่ตรงนี้พอดี อ่าอันนี้ผมทำให้ฝั่งนี้ดูนะฝั่งนี้เมื่อกี้ผมทำไปแล้วเนาะอ่า พลิกมา อันนี้กระดูกนะกระดูกสันหลังเขาอยู่ตรงนี้เนาะเราประกบมาอย่างนี้นิ้วโป้งมีไว้ทำอะไรเหมือนเราคลายกล้ามเนื้อช่วงหลังครับ นิ้วโป้งเราจะรองไว้ตรงกระดูกชิดกระดูกสันหลังเนาะ อย่างนี้เลย อ่าเสร็จแล้วพลิกตัวคนไข้ให้นอนหงายเหมือนเดิม เขาจะอยู่ใต้รักแร้เราพอดี อ่าทีนี้ใช้น้ำหนักตัวลงไป อ่าพลิกหน้าน้ำหนักตัว กดพลิกหน้าน้ำหนักตัว กด สามสี่กำมือครับแล้วแต่ช่วงตัว คนตัวยาวก็ประมาณสี่คนตัวสั้นก็ประมาณสามครับ อ่า ข้างนี้ผมมาถนัดไงตังบนมันเลยเหมือนลั่นเออ มันจะประมาณครึ่งหลังครับ อย่างอย่างเราวางอย่างนี้เนาะมันจะอยู่หนึ่งสองสามประมาณครึ่งหลังตรงนี้ ประมาณครึ่งหลังไม่เลย ใช่ครับ นี่เริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สามมันจะได้ครึ่งหลังเอวมันจะไม่ได้เลยอ่า โอเค ได้กันไหมได้กันไหม ได้แล้วเนาะ นะ ออกไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ ถ้ายืนมันจะมีท่าที่ ครับ ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันไม่มีไอตัวต้านใช่ มันไม่มีแรงต้าน อ่าเสร็จแล้วครับให้เช็คกำลังขาเดี๋ยวเราก็ ซ้อมกันอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้อ่าใครไม่ได้เดี๋ยวหลังไมค์กับพี่เลี้ยงเลยอ่า โอเคเช็คกำลังขาครับ อือแข็งแรงมาก โอ้ แข็งแรงมากเลย อ่าเสร็จแล้วให้เขาพลิกตัวนอนตะแคงมาหาเราครับ เริ่มฝั่งขวากันเนาะ อ่า นอนตะแคงปุ๊บให้ใช้หน้าขาครับล็อกเขาไว้อย่างนี้เนาะ คนที่ติดกับพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำให้ดูอีกทีเนาะ อ่าหน้าขาล็อกไว้นะครับล็อกเข่าเขาไว้ ดึงแขนเขาขึ้นมาให้หัวไหล่เปิดออกมาเนาะอ่า ตอนแรกเขาจะทับหัวไหล่อยู่ ทีนี้ให้หน้าเขามองบนเพดาน อ่าทำเป็นท่าแบบนี้เลยนะ เลขสี่เนาะ ใช่เอาขาล็อกไว้ เสร็จแล้ว นี่ครับ อย่าไป ต้องระวังตรงศอกเราหน่อยหนึ่งนะครับบางคนโดนอย่างนี้เจ็บเลยนะ ต้องใช้หน้าแขนนะครับ ใช้แขนนะ แต่ตรงนี้ก็ระวังศอกเหมือนกัน เราต้องใช้หน้าแขนดึงลงมาอย่างนี้เนาะ อ่าบิดเอวไปด้วยอ่าหนึ่งสองก็เก่งไม่เก่งเก่งไม่เก่งก็ อ่าลงอย่างนี้เลย ใช่อันนี้ประคองเฉยๆน้ำหนักเราลงฝั่งนี้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งเวลาเราเจอคนตัวที่ใหญ่ๆเนาะ เจอคนตัวใหญ่เนาะครับใช้เข่าครับ เข่ากดปลายเข่าเขาลง มือก็ ประคองอย่างนี้เลย ประคองเหมือนเดิมมือขวาครับลงน้ำหนัก ทางเดิมเลย อ่าเก่งไหมไม่เก่งก็ อ่า ใช้ใช้เข่าเรากดลงไปด้วยแล้วก็ใช้แขนเราลงน้ำหนักไปด้วย ครับผม อันนี้สำหรับคนตัวหมอตัวเล็กไปเจอคนไข้ตัวใหญ่เนาะ อ่าเสร็จแล้วครับเช็คกำลังขาดูข้างที่ทำ โอ้โหไม่ลงเลยอ่า ข้างที่ไม่ได้ทำ เออเตรียมกันไว้แล้วไม่มีแรง เออ เสร็จแล้วครับมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันดับแรกคือขาต้องล็อกเข่าไว้นะครับ หน้าขาต้องล็อกเข่าเขาไว้เนาะ อ่า ถ้าทำกับพื้นไม่มีเตียงก็จะไม่ค่อยได้เต็มที่เนาะมันต้องทำบนเตียงแค่นี้ อ่าดึงดึงหัวไหล่เขาขึ้นมาให้เขาเปิดหัวไหล่ออกมา อ่าโน้มครับ อ่า เสร็จแล้วมือขวาครับใช้แขนขวาล็อกไว้ แขนซ้ายดึงโน้มตัวเขาลงมา หมุน อ่าบิดตัว ลงน้ำหนักข้างนี้เนาะ นี้เลย ใช่ น้ำหนักแขนจะลงซ้ายอ่า สำหรับ ทำยังไงเราไม่มีแรงเลยท่านี้อ่าใช้เข่ากดครับ เข่ากดไว้โยกไปอ่า นี่กดไป อ่า ลงน้ำหนักไป อ่าเสร็จแล้วเช็คกำลังขา โอ้โห เช็คกำลังขาเท่ากันหรือยังเออ อ่ามีกำลังไหม อ่าถ้าถ้ากับพื้นครับดูพี่เลี้ยงดูพี่เลี้ยงเนาะถ้ากับพื้นทำยังไง อ่าดูดูพี่อาร์ตนะครับพี่เลี้ยงอาร์ตเนาะ อ่า อ่ายืดให้สุด ใช้ศอกก็ได้ใช้แขนก็ได้ครับแต่ถ้าเราไปเจอส่วนมากเราใช้ศอกมันจะง่ายกว่าอ่า อ่า อ่า ยังไงครับอ่า ประมาณนี้เนาะถ้าข้างล่าง แต่ถ้ากลับเตียงนะครับกลับเตียงเดี๋ยวถ้าคนที่นอนกับพื้นนะครับไปลองบนเตียงก็ได้เนาะท่านี้ อ่า หมดเลยไม่ใช่เหรออ่าถ้าพอเอวแล้วอ่าตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าแตะมือกันหน่อยโอ้วันนี้ทำไมท่ามันง่ายจังเลยเราทำได้แล้ว พักเบรกอ่ะ พักเบรกครับพักเบรกสิบนาที อ่า
เป็นไรเป็นไรอ้าว มากเลยมารับรางวัลมาปาง ลูก เชียร์คนละลูกแล้วใครมาทีหลังไม่ได้ อ่า ฮะถ้าเอาชมพู่ไม่ได้มายมชิดไง มายมชิดอ่ะ ใครได้มายมชิด อ่าแบมือไว้แบมือไว้สิเดี๋ยวจะมาจับให้จะอร่อยเพราะว่าเป็นขี้มือ ใครชมพู่ อ่า แล้วไม่ยมแบมือ น้อยเหลือให้ประมาณลูกนะ ชมพู่อ่ะไม่ใช่หมดเลย ชมพู่ไหนชมพู่ อ่า
น้ำอะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
น้ำมะขาม
ชมพู่อ่ะ เออ
น้ำมะขาม
สองลูกเลยเนี่ย
ถ้าโล่งๆถ้าโล่งมากอย่าเพิ่งกินน้ำเย็นนะ เอาน้ำแก้ว ผมเตือนไว้ก่อนนะ
โห
ถ้าต่อถ้าจับไปแล้วรู้สึกว่าโล่งๆตัวอย่ากินน้ำเย็นนะ
ขายดีจังเลยเนี่ย เดี๋ยวเหลือลูกเดียวให้ตมานะ
เลือดกำลังเดิน
ยมชิดแจกกันดีกว่าชมพู่
กินน้ำนั้นได้อย่ากินน้ำแข็งนะ
ชมพู่เดี๋ยวกัน
ถ้าจับไปแล้วรู้สึกว่าโล่งๆตัว
เอาหมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ
ถ้านะ ผมไม่ได้ถูกจับ
ขอบคุณคุณพิมพ์นะคุณพิมพ์มามาจากอะไรนะ
กินได้ ถ้าจับไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าโล่งตัวอย่ากินน้ำเย็นนะ
เอาข้าง ข้างนอกไม่ได้แจกกันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแจก
ระวังโดนเขาเหยียบนะเนี่ยนอนอย่างเงี้ย
ห้าคนนะเอาห้าแกนเลย
เนาะ บอกว่าถ้าจัดแล้วมันจะพอเลือดไปนั่นปุ๊บเลือดมันกำลังไหล
ชมพู่เอาชมพู่นี้ ชมพู่ที่อาตมากินบ้างอ่ะ
พอของเย็นปุ๊บแบบมันจะเป็น
เอามาชมพู่ให้อาตมาแล้วสองแกน
ใช่ แต่ถ้าตอนนี้เราจัดไปแล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ายังโล่งโล่งอย่าเพิ่งกินถ้ารู้สึกว่าปกติกินไป
อ่าคนละลูก หมดแล้วอันนี้ให้อาตมา อันนี้จะมาให้กัน
กินไหมคุณ
อ้าวใครยังไม่ได้ยกยมชิด
ถ้านวดไม่ควรกินน้ำเย็น
มันเล็ดมันขอนะขอตากแห้งเดี๋ยวจะไปปลูก
ถ้าลมเปลี่ยนแปรปรวนบ่อย
รอบหน้าจะปลูก อ่าใครที่ อ่า
คิดถึงแข็งอยากกินเลยครับ
ลูกมันใครฮะ ยมชิดอ่ะคนละลูกไง เอาล้างแล้วใช่ไหม เอางี้แลกกันแลกกัน
แก้วใบครับ
โอเค เดี๋ยวมาไปแจกข้างนอกบ้าง อ่ะ
อันนี้น้ำแข็ง
โอ้นั่นได้ทั้งชมพู่ทั้งมะยงชิดเนี่ย
ได้ป่ะครับ ได้เลย
อันนี้ เอาเม็ดใครไปเก็บเก็บช่วยเก็บเม็ดหน่อยกินหมดแล้วขอบิณฑบาตเม็ดหน่อยอ่ะ อันนี้กินเสร็จแล้วร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง ช่วยร้องเพลงด้วย เก็บเม็ดเอาเอาเม็ดใส่นี่ อ่าเตียงว่างนะใครที่อยากจะซ้อมบนเตียงอ่ะ
ปิดหรือยังนี่ปิดหรือยัง